เดือนที่แล้วผมเปิดกล่องสุ่ม iPhone ราคากล่องละ 1,500 บาท 10 กล่องเปิดเสร็จ คนอยากให้เปิดต่อเดือนนี้ก็เลยจัดให้ครับ กล่องละ 1,600 บาททั้งหมด 20 กล่องรวมไปเสร็จ 32,000 บาท
อันนี้คนอยากให้เปิดจริงเหรอ
คนอยากให้เปิดไม่รู้ว่าคนอยากให้เปิดหรือคนอยากรอเราแจกของแต่ว่าบอกก่อนนะครับกล่องสุ่มครั้งที่แล้วเราแจกหมดแล้วครั้งนี้เรามาแจกอีกแต่ว่าจะได้ของแจกไหมเดี๋ยวมาดูอีกทีนึงนะครับอันนี้พิเศษกว่าครั้งที่แล้ว
อ่ะฮะ
ครั้งที่แล้วอ่ะมันคือกล่องสุ่มอิเล็กทรอนิกส์อะไรที่เป็นแบบไฟฟ้า
อ่ะฮะ
ได้หมด
โอเค
แต่กล่องนี้ พี่ถามมาแล้วไม่มีอิเล็กทรอนิกส์ iPhone ล้วนๆเขาบอกมาว่ามี iPhone 15 Pro Max แต่จะได้ไหมอยู่ที่ดวงของเราเขาบอกมาอย่างนี้ทุกคน
โอเค ดูกล่องก็รู้ใหม่กิฟ
นี่เห็นตรงนี้ไหม นี่ thank you ขอบคุณที่ให้เงิน
Thank you
<laughs> จริงๆตรงขวาบนเนี่ยทุกคนเดี๋ยวนี้เซ็นเซอร์ก่อนจริงๆตรงเนี้ยครับทุกคนตอนนี้ยังเซ็นเซอร์อยู่ทุกคนยังไม่เห็นตรงเนี้ยเขาเขียนชื่อร้านและเบอร์โทรมา
อืม อ่ะ ใช่
เดี๋ยวเรามาลองเปิดกันดีกว่าครั้งที่แล้วเราเปิดไปขาดทุน
ขาดทุนแต่ไม่มาก
แต่ไม่แย่ครั้งนี้ก็มาลุ้นกันนะครับว่าเราจะกำไรไหมของแรกมานะครับทุกคน
ว้าว
ภาพเด
สิติกเกอร์
มๆ ภาพเก่าเล่าใหม่เหมือนเอาคลิปเก่าๆมาย้อนถ่ายใหม่
โอ้
อุ้ยใช่โทรศัพท์จริงไหมเนี่ยโอเคสำหรับกล่องแรกนะครับเราได้นี่มาเป็น
อุ้ย ค่ะ ทิชชู่เช็ดหน้าจอหรือเปล่า
เดี๋ยวจะแกะให้ดู
โอเค
แล้วก็มีนี่ครับน่ารักตะมุตะมิอันนี้เป็นที่พันสายโทรศัพท์นะครับแล้วก็มีสายชาร์จมาให้อันนี้ปลอมปลอมแล้วก็มีสติกเกอร์ที่แนนถืออยู่นี่มีสติกเกอร์แบบตะมุตะมิครับน่ารักน่ารักแล้วก็ไฮไลท์ครับ
สายชาร์จ ฮ่า
เราได้เป็น iPhone ครับผมทุกคนตรงนี้เขียนว่า i6 แล้วก็ภาษาอะไรไม่รู้เครื่องไทย 100%
แต่อันนี้เหมือนแบบ
อุ้ยเปิดติดไวมากเลย
เครื่องเทิร์น
เปิดติดไวมากเลยนะอุ้ยแต่เครื่องสภาพดีนะทุกคนให้ดูก่อนผมให้ดูข้างหลังก่อนนี่เครื่องคือสภาพไม่กิ๊กก๊อกนะติดแล้วใช้งานได้ทุกคนอุ้ย ไอ้แนนลื่นนะ
อ๋อหรือ64 กิก
16 กิกมันมีหลายราคาทุกคนเดี๋ยวเช็คแป๊บ
ใช่พัน2,000ไอหก
เอากำไรดิ
อันนี้ต้องแบบ
อ๋ออันเนี้ยมันไม่มีกล่อง
อ่า
ถ้าแบบของครบมีกล่องสภาพเอี่ยมๆราคาเท่าไหร่นะครับ 2,000 บาทถ้วน
ค่ะ
เราซื้อมาเลยครับ 1,600 แต่ว่าเราได้นี่มา
อุ้ยก็โอเคนะ
จีนแท้ครับไม่มีไทยผสมทิชชู่เปียกนั้นน่าเช็ดเครื่องนี้ได้ไหม
ใช่เช็ดเครื่อง
นี่ผ่านไปเดี๋ยววางไว้ตรงนี้หนึ่งเครื่องสายชาร์จอย่างที่บอกน่าจะเป็นสายชาร์จปลอมนะครับทุกคน
ปลอม 1,000,000% กันนะ
ที่ว่ามาทรงนี้มี iPhone ทุกกล่องแต่ว่าอยู่ที่ว่า iPhone ที่ได้มารุ่นอะไร19
อะไร
กล่องน่าจะได้ iPhone 6 ครับอีกกล่องสุดท้ายน่าได้
ใช่
iPhone 7
เป็นงั้นเลยเหรอ
iPad ว่ะ
iPad อย่างอื่นได้เหมือนเดิม
มินิ1คืออะไรวะ
กี่กิกนะ
16 กิกเป็น iPad ครับทุกคน iPad mini 1
มือหนึ่งอยู่ที่ 8,600
โอ้ยอ๋อข้างหลังดูสภาพข้างหลังครับทุกคนสีดำดำด้านไทเทเนียม
16 กิก
16 กิก
ราคากลาง 8,600
ส่วนในกล่องก็ขอไปไวนะครับทุกคนเพราะว่าเหมือนเดิมเนี่ยเหมือนกันเลยเหมือนกันเป๊ะ
เออ
แต่ว่าราคาที่เราแถมมานะครับเป็นราคามือหนึ่ง
ใช
กล่อ่งพร้อมอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ทุกอย่างพร้อมแต่เปิดนานจังนะเลย
ต้องสภาพ
ติดแล้วครับทุกคนอุ้ยลื่นนะ เอาดีเอาไปเข้าเน็ตเรียนได้แต่อาจจะแบบโหลดแอปไม่ได้ทุกคนเพราะว่า
ได้ ไม่มีขายแล้วอ่ะ
เมมน้อยตอนนี้ผมว่าน่าจะ1,000-2,000แหละถือว่าไม่แย่วางไว้
ร้านขายโทรศัพท์แน่เลยร้านตู้อ่ะ
ใช่แล้วก็มาทำกล่องสุ่ม
รอให้เหยื่อติดเบ็ด
แล้วก็ติดแล้ว <laughs> อิง iPad
ใช่หรอ
เย้ตกใจ
เอ๊ะนี่ไง
iPhone อะไรอ่ะหนูข
iPhone 6
อได้ไหม
มึงเอาทำอะไร
ขอเถอะ
ถ่ายรูปนะช่วงนี้เทรนด์กำลังมาถ่ายโทรศัพท์
เออทิ้งกันมาเล็ก
อุ้ยผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งทุกคนเฉพาะ
รุ่นเก่า
iPhone นะ
อ่ะฮะ
ยิ่งรุ่นเก่ายิ่งถ่ายสวยเพราะมันไม่ชัด
เจอเพราะมันเบลอ
iPhone ที่ถ่ายสวยคือ iPhone X เว้ยอันนี้ผมจะให้ iPhone แนนนะอันนี้ iPhone 15 ถ่ายแนน โอเคอันนี้ iPhone 6
โอ้ย
ดูไอแนนดูหน้าสีหน้า
โอ้ยโอ้ยยังสวยอยู่เลย
เดี๋ยวเราจะขึ้นภาพเปรียบเทียบไปดูนะครับว่าเป็นยังไงเดี๋ยวขึ้นดู
โอ้ยสีเหมือนไอ้อิงชอบแน่อุ้ยอุ้ยดีโดนไอ้อิงขโมย
<laughs> ต่อไปกล่องที่3อุ้ยในกล่องมีกล่องวะ
ก็ เยสไม่มีเลยสายชงสายชาร์จหลอกจงแบบ หลอก
<laughs> มาหลอกให้เราดีใจโอ้วะ
ใส่กล่องในกล่องอ่ะ
ไม่งั้นจะใส่ทำไมอ่ะมันต้องให้ดูพรีเมียม
ใช่ ถูกต้อง
เอ้ยเดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้ก่อน
อ่ะ
ถ้าในนี้มีกล่องอีกแสดงว่าของไม่ดีแล้ว
ไม่ได้ละ
อันนี้ไม่มีกล่องทุกคนนี่เราไปไวๆเลยนะบอกกันนะสติกเกอร์เนี่ยเดี๋ยวให้แนวไปแปะ
นะ ได้
ได้เป็น iPad mini เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นสีขาวอันนี้ก็เราไปไวเลยแล้วกัน
ไหนเปิดฝั่งนี้มาอ่ะไม่ลุ้นไม่ลุ้นใหญ่
ถ้าซ้ำเราจะไปไวหน่อยนะครับทุกคนแล้วก็
ปากกาทัชสกรีน
iPad อีก iPad เยอะว่ะ iPad mini ครับเหมือนเดิมไปไวหน่อยนะ
คอยก่อน
อันนี้ก็ iPad อีกครับทุกคนตอนแรกอ่ะพี่คิดว่า iPad อ่ะดีกว่า
พออยากได้
iPhone เว้ยแต่พออีพูดเรื่องรูปอ่ะอยากได้ iPhone พออยากได้ iPhone ปุ๊บ iPad ออกมาเยอะ
พี่เป็ดลอง ถ่าย
iPad mini ครับ
พี่เป็ดลองถ่ายดู
เดี๋ยวขึ้นรูปจาก iPad ให้ดูครับเปรียบเทียบเลยระหว่าง iPad mini รุ่นดึกดำบรรพ์กับ
ค่ะ
iPhone 6 กับ iPhone 15 Pro Max ถ่ายรูปแน่แล้วเป็นยังไง ตอนกล่องที่ 7 ไปไวได้ครับทุกคนเพราะว่าของมันเริ่มซ้ำแล้วมันได้ของเดิมๆก็เลยแบบนี่
ใช่
อุ๊ย iPhone อุ้ยแต่นี่ของเยอะทุกคนให้ดูก่อนให้ดูของก่อนหูฟังครับแต่ว่าน่าจะเป็นหูฟังก็ไม่ได้แพงมากแฟชั่นซีรีส์ Super Bass Sound แล้วก็ สายแล้วก็เหมือนเดิมครับจิปาถะจุกจิกจูจีทั่วไปแต่ว่าไฮไลท์ก็คือนี่เราได้ iPhone 6 6 6 เป็น iPhone 6 เหมือนเดิมครับนี่ ได้มาแล้วกล่องที่ 8 เป็น iPad mini ครับแจกเมื่อยกูบอกเลยวะเนี่ย iPad mini เหมือนเดิมนะครับกล่องที่ 9 โอ้มีผ้าเช็ดหน้าเป็ด
อุ้ยมีแอลกอฮอล์สเปรย์
แล้วก็มีแอลกอฮอล์ให้ครับทุกคนนี่แอลกอฮอล์ผ้าเช็ดหน้าเป็ดแล้วก็จบที่
iPad
ผมว่าไอเนี้ยมันคือการตู้แหละแล้วก็หาวิธีปล่อยสินค้าให้กับคนแบบเราเป็น iPad mini ครับรุ่นเดิมแต่แค่คนละสีถ้าอันเนี้ยแม่ง
สัก iPhone 13
กูเดาวะ กูว่า10 11
หนูว่าก็น่าจะประมาณนั้น11 12
ถ้า15แล้วมึงกูจะโปรโมทร้านให้เต็มที่เลย <laughs> โอเคอันนี้ก็เดิมๆครับทุกคนกล่องที่ 9 iPad รุ่นเดิมขนาดเท่าเดิมครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง6 6เหมือนเดิมครับทุกคนไม่มีอะไรพูด
คลิปนี้ถึง10 นาทีไหม โอ้ยเก้าอี้จิ๋ว
ไอ้แน่ลองไปไอ้ที่อะไรไม่รู้
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แหละ ไอ้ไข่ อันนี้แหละจุดเลยจุดเลยไอ้อิงตาลูกความ ไอ้เรา
เอาวันนี้ที่อะไร28อีกไม่กี่วันเลขออกแล้วครับถึงทุกคนเห็นเลขไป
ก็ไม่ได้
ก็ไม่ได้เพราะว่าคลิปนี้น่าจะออนช้ากว่าที่1เหมือนเดิมครับทุกคนกล่องที่10ครับได้เป็นiPad ต่อไปกล่องที่
กล่องที่11เด็กเรามีไอ้นี่สองอันไง
อ๋อโอเคใช่
มา
และห้ามเป่าเป่าปุ๊บเลขหายโอเคกล่องที่11ไม่ต่างเลยอิง
ใช่ อุ้ยได้แล้ว
จุดอีกจุดอีกกล่องที่12ครับเหมือนเดิมครับ iPad mini แสดงว่า iPhone 6อ่ะแม่งมีมูลค่ามากกว่า
อ่ะ
iPad
ใช่ iPhone 6อ่ะมันออกมาหลัง iPad 1หรือเปล่า
ตอนแรกมินิไม่มีมินิตอนแรกมี iPad
แต่ iPad mini อ่ะถูกกว่ามี iPad
หรอนี่ครับได้เป็นสเปรย์แล้วก็เหมือนเดิมครับ iPad mini ใกล้หมดแล้วครับโดนเหลืออีก 1 2 3 4 5 6 7 8กล่องที่13ครับได้เป็น
เย้ iPhone
iPhone 6 โอเค ได้เป็นอุ้ยไอแนน7พัทได้เป็น iPhone 7 พัทครับทุกคน
กี่กิก
32 GB เครื่องไทยแท้ ตรงนี้เขียนไว้ครับทุกคนว่า
พอพัง
no scan ก็คือแนนบอกว่ามันคือสแกนหน้าไม่ได้อุ้ยอันนี้แอปใช้ได้นะใช้ได้เลย เดี๋ยวขึ้นเลยครับ7พัท
นะ
หามาแล้วครับราคามือ2มีอุปกรณ์ครบถ้วนของแท้ 100% ราคาประมาณ 3,500 บาทอันนี้กล่องที่13ทุกคนเหมือนเดิมครับจุกจิกจู้จี้ iPad เอาจริงมึงว่าหมดเนี่ยกี่บาท10,000ถึงไหม
10,000
โอเคหมดนี้เป็น
ได้โอ้ยสวยอันนี้สวยพอเจ็บบ้านสวยยึดหนูยึด
<laughs>
อ๋ออันเนี้ย
มันจะชัดก็ไม่ชัด
ไม่ใช่สแกนหน้าสแกนนิ้วไม่ได้เพราะอันนี้มันมีสแกนนิ้ว
อ๋อ กล่องที่13นะครับได้เป็นเหมือนเดิมครับ iPad mini โอเคต่อไปกล่องที่ 15เครื่องที่16ครับอันนี้เหมือนเดิมครับ
16
iPad เครื่องที่13โอ้แจกเหนื่อยวะเนี่ยกล่อง17ครับไม่มีอะไรนะครับทุกคน จุกจิกจู้จี้ iPad
นี่เราเหมือนร้านตู้โทรศัพท์น้องอะไรจ้าอะไรจ้าดูก่อนได้จ้าเปลี่ยนฟิล์มไหมจ้าหน้าจอแตกเปล่าไหนพี่ดูรุ่นอะไรยังไม่ทันทำอะไรเลยอุ้ยหน้าจอแตกแล้วเปลี่ยนเปล่า100 เดียว150พอจะเปลี่ยนจริงเอาอันนี้ไหมกันเสือกกันเสือก500
ต่อไปกล่องที่19ครับกล่องที่19ได้เหมือนเดิมครับ iPad เป็นเสร็จตอนนี้นะครับเราเหลือกล่องสุดท้ายที่เราคิดว่ามันคือกล่องดีเราได้ iPad 16 iPhone 6 2 iPhone 7 Plus 1เบ็ดเสร็จนี่ถ้าเอา iPad แล้วกันเราตีเป็นเครื่องละพันนะ16,000 บาท iPhone 6 ก็เครื่องละพันนะเบ็ดเสร็จตอนนี้เลยพี่ผมคิดว่าเราได้มา 20,000 บาท
20,000 บาท
เราซื้อมา 32,000 แสดงว่าอันเนี้ยต้องมีมูลค่ามากกว่า 12,000 บาทผมว่าเราต้องได้มากกว่า iPhone 12 ขึ้นไปเราถึงจะ happy
iPhone 11 16,000
16,000 ขึ้นไป happy 11 แต่ต้องมือหนึ่งแต่12กำลังดี
ถ้า iPhone X อยู่ที่ 12,000
โอเคคือถ้าใส่กล่องแบบกล่องพิเศษมาแล้วแบบมันไม่มีอะไรผมก็
มีแบบกล่อง ใช่แต่ถ้าใส่กล่องแล้วมีกล่องพิเศษมันควรจะมีกล่องเปล่าวะควรจะเป็นกล่อง
หงุดหงิดเลย
Apple น่ะอย่างน้อยมือหนึ่ง iPhone 7 Plus ก็ยังดีวะ
ถ้ามึงให้อย่างนี้มา มันเป็น iPhone ครับตัวมือสองชัวร์
ใหญ่นะ Plus Plus
อุ้ยแต่เล็กกว่าพัส
Pro
ใหญ่กว่า iPhone 6 น่าจะเป็น iPhone ธรรมดาที่ไม่ใช่พัสแต่ไม่ใช่ iPhone 6 กูเห็นแล้ว iPhone X ได้เป็นนี่ครับทุกคน iPhone X 64 GB เขามีบอกด้วยว่า 95% อันนี้คือในหาราคามาแล้ว
4,000 5,000หนูเคยจะขายโทรศัพท์หนูอยู่
แล้วไม่มีปุ่มแล้ววะ
ไม่มีดิ iPhone X
แต่ผมบอกก่อน iPhone X คือ iPhone ที่ถ่ายรูปสวยที่สุด
ไม่จริง
จริง
ทำไมควันเริ่มเยอะ
เงินกำลังมา
โอ้รวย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 
สภาพโอเคนะข้างหลังเนี่ยผมว่าจะเปลี่ยนแล้วนี่ครับอุ้ยอันนี้ใช้ได้ เดี๋ยวลองถ่ายรูปให้ลองถ่ายรูปฉ่ำมากอีกมงลงนี่
ไม่สวยเลย
7,000สวยว่ะทุกคน
7,000สวยกว่า
แต่เป็นว่าอันเนี้ยถือว่าใช้งานได้จริง
64 กิกเหรอ
ใช่
11,000 11,000
11,000ครับทุกคนแต่ว่าไม่มีกล่องผมเลยคิดว่าเครื่องนี้ตก 7-8,000 อ่ะ
อ่ะ 7-8,000
ก็ขาดทุน
ก็มันขาดทุนอยู่แล้วแหละ
กูเหมือนกูกำเงิน 32,000 แล้วไปซื้อไอ้พวกนี้มาเป็นเสร็จแล้วเราได้มานะครับเราได้
จริง
iPad mini 1 มาทั้งหมด16 เครื่อง iPhone 6 16 GB 2 เครื่อง iPhone 7 Plus 1 เครื่องและ iPhone X 1 เครื่องจริงๆคิดรวมราคาเนี่ยพอบวกไอ้พวกเนี้ยแม่งก็แอบเท่าๆกันแหละประมาณ 30,000 กว่า
เท่าอะไร
เงินนี้เราเสีย
ไม่น่าเท่านะ
แต่เอาเป็นว่า
ดูนี่ดีกว่า
เดี๋ยวแต่มาดูนี่กันก่อน
เสร็ จพอดีเล
เสร็จพอดีเลย 4 3 1 อาจจะเป็นเลขหน้า
ย
ไปลุ้นเองว่าจะมีในงวดที่1 ธันวาคมไหมนะครับไปลุ้นเอาเองเดี๋ยวเรามาแจกดีกว่าขออนุญาตเก็บ7
อ่ะ
พัดกับ6 6 6ไว้แล้วกันนะครับเอาไว้ถ่ายรูปแบบไว้ลงของแจกในวันนี้นะครับเรามี
ค่ะ
iPad mini 1 16 GB ทั้งหมด16
ค่ะ
เครื่องแจก
แจกเลย
16 เลยเพราะกูไม่ได้คนส่งอิงส่ง <laughs> และก็เรามีเป็น iPhone 6 16 GB เหมือนกัน 100% คือง่ายอะไรที่มือคือใช้ได้หมดทุกอย่างแล้วก็สุดท้ายครับมีมูลค่านะครับ
ใหม่นะ
ใหม่นะทุกคนดู
ข้างหลังอะไรแบบ
ใหม่นะครับลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดใช้ได้นะครับใช้ได้หมดที่สำคัญ iPhone X เนี่ยมันยังสามารถอัปเกรดไปได้ต่อแจกนะครับแสดงว่าเรามีทั้งหมด
ใช่ 18
18 รางวัลใส่ชาร์จก็ไม่กล้าแจกผมกลัวให้ไปแล้วมันระเบิดก็เลยไม่อยากแจก
แล้วน้องเขาจะไปชาร์จอะไรต้องไปซื้อสายชาร์จอีก
ให้น้องไปซื้อของแท้ดีกว่าเพราะว่าไม่อยากแจกของปลอมทุกคนเพราะว่า
แล้ว iPad เครื่องพันไปซื้อสายชาร์จ700อ่ะ หัวได้
เอางี้ทุก iPad จะมีสายชาร์จไปให้แต่ไม่มีหัวให้นะทุกคนจะได้เป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่
iPad หรือ iPhone 1 เครื่องพร้อมสายชาร์จ 1 อันแต่บอกก่อนนะครับมันคือสายชาร์จปลอมอย่าชาร์จทิ้งค้างไว้ทั้งคืนเพราะเดี๋ยวมันระเบิดระเบิดมาผมไม่รับผิดชอบเพราะว่าผมบอกไปแล้วมันคือสายชาร์จปลอมส่วนกติกานะครับง่ายๆเลยครับให้เข้าไปใน
ใช่
Facebook Fanpage เรานะครับ Facebook Fanpage Ananped เข้าไปคอมเมนต์อะไรดี
ค่ะ คำคมวันคริสต์มาส
โอเคขอคำคมวันคริสต์มาสแบบบาดใจบาดใจกางเกงในบาดตูดอันไหนเฟี้ยวอันไหนเนี่ยเอารางวัลไปเลยคอมเมนต์ไหนคอมเมนต์ในคลิปนี้แหละใน Facebook เรา
ค่ะ
Facebook Fanpage นะครับและเรามี Facebook เดียว Ananped การแจกของเราทางนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเราจะมีคนทักไปจริง ทักไปขอที่อยู่เบอร์โทรเพื่อทำการส่งของเราจะไม่เก็บเงินทั้งสิ้นเราจะเอาแฟนเพจเราของจริงเนี่ยทักไปเพราะฉะนั้นถ้าเกิดไม่มั่นใจให้กดไปดูก่อนว่าคนที่ทักไปเนี่ยใช่แฟนเพจจริงๆไหมแฟนเพจเราก็ง่ายๆครับกดไปดูอันไหนมีคลิปก็คือของแท้ย้ำอีกรอบหนึ่งไม่มีเก็บค่าใช้จ่ายปลายทาง
ค่ะ ไม่มี
ไม่มีค่ากล่องค่าบิดค่าเปิดอะไรไม่มีทุกคนรอแค่รับของอย่างเดียวนะครับก็ฝากไว้ด้วยละกันช่วงนี้ไอ้พวกนี้ระบาด ไม่ใช่ชีพขนาดผมยังโดนเลยครับเงินโอนออกจากธนาคารเอง
มิจฉาชีพ โดนเหรอ
14,000 โทรไปหาธนาคารบอกพี่ครับผมอายัดดีไหมโอ้น้องอย่าเพิ่งอายัดเลยทำไมครับพี่บัตรน้องมันของ
ใช่เหรอ
Blackpink Limited Edition
อ๋อ
แต่ว่าธนาคารเช็คอยู่ว่าเงินออกเองยังไม่รู้เงินกูออกเพราะอะไรสำหรับปีนี้ก็เปิดให้ดูแล้ววงการกล่องสุ่มก็ยังเหมือนเดิมเดี๋ยวไว้สักปีหน้าแล้วกันเดี๋ยวไว้มีนั้นเลยเจออะไรเฟี้ยวๆเดี๋ยวเปิดอีกนะครับก็สำหรับวันนี้ไม่มาเจอสแกนสโนแพลาเพราะว่าลาไปก่อนเดี๋ยวเจอใหม่คลิปหน้าคอมเมนต์คำคมมาเยอะครับช่วงคริสต์มาสน่าจะส่งให้นะครับทุกคนก็ขอให้โชคดีทุกคนครับ
ค่ะ
Merry Christmas โอ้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 
Ananped อนันเป็ด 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 Yeah.